อ่ะเดี๋ยวคราวนี้เรามาซนนะครับ ขอเขาวุ่นวายบาร์เขาหน่อย <laughs> เดี๋ยวจะมาลองกดตัวนี้ดูครับนี่ แต่เป็นอะไรนะ ฮัน honey process ครับไม่ไม่ใช่ตามหน้าถุงนี่นะ เอาถุงมา reuse เป็นกาแฟเดียวกันแต่ไม่ใช่ natural process เป็น honey process ครับ ขอมาชิมฝีมือน้องก้าวคั่วหน่อย ดูซิรสชาติจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวช่วงนี้หาเบอร์บดก่อน ถ้าได้ก็ได้แดกเลย อุ่นก็บอกก่อนดีกว่า มาช่วยกันคนละไม้คนละมือ เล่นกันหน่อย เอาจบสักไม่เกินสามสิบนะ
ครับ
ตามสไตล์ สุดท้ายอะแดกได้อร่อยแค่นั้นนะจบ ไม่มีสูตรตายตัวหรอก ขอให้มันอร่อยที่สุดอ๋อโทษทีครับ แล้วเราก็ preheat กระบอกไปก่อน เออใช้งานได้จริงบอกแล้ว โอ้ย กินดี ครัวเองกินเองทำเองทั้งหมดทุกขั้นตอน น้ำแตกน้ำแตนนะครับ เบาๆก่อน อ้าว หมดแล้วเหรอ โอเค น้ำแตกน้ำแตนครับผมแล้วก็อุ่นแล้วเรียบร้อยครับ มาลองดูน้ำใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่นี่ prototype มาดูช็อตกันครับผม เดี๋ยวร้านไหนที่ใช้ Verve นะครับคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวครูเก้จะไปกดสกัดให้นะโอเคไปเลยนะครับผมหนึ่งสองสาม กาแฟกี่กรัมเขาเนี่ย
สิบแปด
สิบแปดจบสามหก ไป โอ้ยน่าจะ over ไปหน่อยนี่ ขึ้นขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนนี่ดูเวลา ถ้าสมมติว่าเราจะเอาสามสิบหกนะเดี๋ยวดูนะโหนี่มันเกินไปแล้ว นะ โอเค เอา เอาใหม่ไหมเดี๋ยวว่าจะต่อเลย อีดอกนะ
ขอลอง
อ่า แดกก่อนชิมก่อนเสียของ โห over ไปนิดนึงจะกลายเป็นมะขามแล้ว หยาบหน่อย โหหยาบอีกเอ่อคลิกละห้าวิครับ อ่ะคราวนี้มันแห้งแล้วครับนี่มาดูนะครับแล้วเราก็กด pressure ตรงนี้ออกครับ หมดแล้วเรียบร้อยก็ทำช็อตใหม่ได้เลยครับโอ้
แน่นนะครับพี่เก
แน่นแน่นโอเค เคาะตรงไหนได้เลย
ตอนนี้ก็ได้
นี่แดกซะ แดกเข้าไปอีกแล้วก็แดกเข้าไปอีกครับผมพอมัน over extraction มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเกินไปรสชาติออกไปทางที่แบบมะขามเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยอร่อยนะคืนขมในการกินไปหน่อยทรมานคอไปหน่อยเพราะฉะนั้นเราก็หาจุด balance ที่สมดุลที่สุดที่เรารับได้เราเลยต้องมีเวลาครอบไงตอนนี้เขาใช้ สิบแปด กรัม ratio หนึ่งต่อสองก็เป็น สามสิบหกมิลลิลิตร ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นใช้สูตรลบห้าคูก็จะเหลือ สามสิบเอ็ด วิและสามารถแกว่งได้บวกลบหน้าหลังสามวิก็จะสามารถกลายเป็น สามสิบสี่ ได้หรือว่าตกลงมาเป็น ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ได้ครับไม่ผิดครับแล้วลองชิมดูว่าชอบช่วงไหนมากที่สุดครับกาแฟต้องดิ้นได้ครับผมอย่าไป fix กันมันมากแต่ก็ต้องมีอะไรที่ทำให้มันทำซ้ำได้นั่นเองครับผม เป็นคนแก่เลยไอ้ตาเนี่ย เป็นแบบคนเมาอ่ะ นี่มา อย่ามาดูตอนสกัดกันเลยกันนะครับผม นี่ นี่นะครับได้เลย สามสิบสี่แล้วตัดนะครับจะได้สามสิบหกพอดีนะ หนึ่งสองสามสี่โอเคจบสามสามครับผมก็หวานหวานไปเลยนะแดกซะแซ่สมดุลแล้วผมมีความภูมิใจกับเครื่องผมจริงๆเลยนะครับนี่คือตัวต้นแบบ VERB Infinity ห้าสิบแปดเจ๋งจริงๆ โอ้โห เข้าที่เข้าที่เลย เจ๋งไปเลย เครื่องดีคนทำสกัดเก่ง มันก็ต้องอร่อยอยู่แล้วล่ะนะ
ใช่
อย่าลืมอุดหนุน Oka Cafe แล้วอย่าลืมอุดหนุน Lots สาทรด้วยทุกสาขาบอกตอนนี้มีกี่สาขาแล้วครับผม
มีสองครับแล้วก็มีอวน
อ๋อแยกกันนะ
แยกกันครับ
ล็อตอันนี้คือล็อต
นี่คือล็อต
มีล็อตที่สาขาสาทรแล้วก็ล็อตที่ icon siam แล้วก็อวนอยู่ที่
ใช่ ใช่ อวนอยู่ที่ icon siam ชั้นสี่ครับ
อ๋อยังมีอีก โอ้โห
ใช่
ต้องแวะขึ้นไปไหม
อ๋อไม่เป็นไรปิดละครับ
ปิดแล้วโอ้โหมาตั้งแต่ได้กี่โมงครับเนี่ยถ้าอยู่อยู่ในห้างก็
อ่าสิบโมงครับ
สิบโมงก็มือเวลาห้างปกติแหละ
ใช่ ใช่ใช่เวลาห้างปกติเลย
โอเคยังไงก็แวะมาอุดหนุนกันนะมา icon siam มีสองที่เลยชั้นอะไรนะขออีกทีนึงตรงนี้เราอยู่
อ่าอยู่ทาคาชิมายะชั้นยูจีครับแล้วก็ icon siam อยู่อยู่โซนไอคอนคราฟชั้นสี่ครับ
อ่า อืม อย่าลืมมาอุดหนุนกันแล้วกันนะ
ครับ
จัดไปกับแดงแซ่